เอาละครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของสาวสอง LGBTQ LGBTQ เนี่ยเริ่มเรียกกันมาเมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมานี่เองครับแต่สมัยก่อนน่ะเรียกง่ายๆนะฮะก็คือกระเทยนั่นแหละ คือเราเรียกกระเทยมาช้านานแล้วตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยกลายเป็นว่า เรียกกระเทยแล้วมันดูไม่สุภาพแต่จริงๆแล้วมันก็สุภาพนั่นแหละเราไม่ได้ไปเหยียดอะไรมันเรียกง่ายๆนะฮะลุงจะใช้คำว่ากระเทยนะแต่ไม่เรียก LGBTQ นะครับคนนี้เป็นสายบ้านๆเราดูแต่คนที่ดังๆคนที่อะไรเวลาดูYouTube ดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะดูแต่คนดังๆสายที่เป็นอินฟูสายที่มันเป็นอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้จักกระเทยบ้านๆที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจไม่มีใคร อยากจะเห็นไม่มีใครอยากจะรู้เรื่องราว ท่านไม่อยากรู้เรื่องราวของคนกลุ่มนี้บ้างเหรอครับว่า ไอ้กระเทยพวกเนี้ยกระเทยกลุ่มเนี้ยที่มันเป็นกระเทยบ้านๆอยู่ต่างจังหวัดไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจชีวิตมันจะเป็นยังไงชีวิตมันจะ สวยหรู ดีงามหรือว่า ท้อหรือว่าหมดสภาพหรือว่ามีกินไม่มีกินหรือว่า บ้านช่องเป็นยังไงไม่อยากรู้หรอกครับวันนี้เราจะมาพบกับกระเทยหรือสาวสองแบบบ้านๆจริงๆที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอยากจะดูแต่ลุงรงเอามาให้ดู เชื่อว่าคนอาจจะดูน้อยไม่เป็นไรคนดูที่เข้ามาดูแล้วก็ได้ความรู้ไปอีกแบบหนึ่งว่ากระเทยที่มันไม่ได้เป็นอินฟูไม่ได้เป็นคนดังไม่ได้เป็น สายที่คนสนใจมากมายชีวิตเขาจะเป็นยังไงน้องไอซ์ครับตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับน้องไอซ์ สวัสดีคนดูหน่อยจ้าน้องไอซ์จ๋ามือไม้แข็งนะเจอคนดูต้องสวัสดีเข้าใจไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
น้องไอซ์นะครับน้องไอซ์ก็เป็นอายุอะไหรปีนี้
20 ปีค่ะ
20 ปีนะฮะทานโทษนะครับท่านผู้ชมครับบ้านจริงหรือไม่บ้านจริงนะฮะดู ส้นตีนก่อนครับนะฮะ <laughs> ออกจะดำๆนิดหนึ่งมีแมงวันตอมหน่อยๆนะออกจากสกปรกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่น้องไอซ์ทำงานกับลุงรงครับน้องไอซ์ทำงานกับลุงรงทำน้ำพริกทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้เรื่องราวของเธอลุงรงก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตน้องไอซ์ทำไมถึงสุดท้ายแล้วมาทำน้ำพริกเผามาเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
ที่ บริษัทน้ำพริกเผาของลุงรงน้องไอซ์มายังไงครับบ้านอยู่ไหนจ๊ะ
บ้านอยู่หัวรอค่ะนางแก้วค่ะ
หัวรอนางแก้ว
ค่ะ
อยู่แถวไหน
อยู่แถวแถวถ้ำน้ำค่ะวัดถ้ำน้
วัดถ้ำน้ำ ยังไม่ถึงเขางู
ำยังค่ะ
เส้นนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเส้นนะ
เหรออายุเท่าไหร่ปีนี้
อายุ20 ปีค่ะ
20 ปียังสาวยังแซ่อยู่เลยนะ จบชั้นอะไรเนี่ย
ม.3ค่ะ
ม.3 ทำไมไม่เรียนต่อ
ค่ะ แม่ไม่มีตังค์ส่งเรียนค่ะ
แม่ไม่มีตังค์ส่งเรียนเขาเลยให้หนูออกเหรอ
ค่ะ
ร้องไห้ไหมตอนนั้นร้องไห้ไหม
ไม่ค่ะแต่ว่าแค่เสียใจเฉยๆ
อยากเรียนไหม
อยากค่ะ
เหรอแต่ว่าเราไม่ได้เรียน
ค่ะ
ครอบครัวมีพี่น้องกี่คน
มีครอบครัวมีพี่น้อง4คนค่ะ
4 คน
ค่ะ
เราเป็นคนที่เท่าไหร่
หนูเป็นคนที่สองค่ะ
หนูเป็นคนที่สองก็เป็นพี่ๆแหละหนักไปทางพี่เรามีน้องอีก2
ค่ะ ค่ะ
คน
ค่ะ
แล้วน้องได้เรียนไหมตอนเนี้ย
น้องก็เรียนค่ะอยู่ป.4ค่ะ
ป .4 ยังอีกคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อีกคนหนึ่งหนูไม่ทราบค่ะอยู่กับพ่อแท้
แสดงว่าพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ๆค่ะพ่อกับแม่ไม่อยู่ด้วยกันหนูอยู่กับพ่อเลี้ยงค่ะ
เหรออ๋อแม่ได้แฟนใหม่
ค่ะ
แล้ววันที่พ่อกับแม่แยกกันนะเป็นไงวันนั้น
ตอนนั้นหนูยังเด็กๆอยู่เลยหนูยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องของผู้ใหญ่
ใช่แต่ว่าแม่เล่าให้ฟังว่าเขาแย่งกันแล้วก็ทะเลาะกันค่ะ
แย่งอะไร
แย่งหนูแย่งลูก
แย่งลูก ใครอยากได้หนูหรือว่าแม่บอกว่าเอามึงเอาอีไอไปส่วนพ่อก็บอกมึงนั่นแหละเอาอีไอไปคือแยกกันไม่เอาอะ
อ่า อ่าเขาแยกเอาลูกค่ะ
แยกกันเอา แย่งเอาลูกแล้วใครได้หนูมา
ค่ะ ที่ ที่แรกอยู่กับพ่อแล้วทีนี้แม่ก็ไปเอาตัวมาพ่อเขาเลยแจ้งความ
เหรอ พ่อแจ้งความด้วย
<laughs> ค่ะ
เหรอแต่หลังๆไปก็
ค่ะ ก็ปกติค่ะ
เลิกลากันไปไม่ยุ่งกันแล้ว
ค่ะ
ฝ่ายแม่มีผัวใหม่ฝ่ายพ่อ
ค่ะ
ขอใช้คำว่าผัวใหม่ เมียใหม่นะ คือคนบ้านนอกเรียกกันง่ายๆสมัยก่อนแม่มีผัวใหม่
ค่ะ
พ่อมีเมียใหม่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยู่กับแม่เคยเจอพ่อไหม
ค่ะ เคยค่ะแต่ว่านานแล้วไม่ได้เจอประมาณ10 ปีได้แล้วค่ะ
10 ปีแล้ว
ค่ะ
เราเป็นสาวแล้วนะพ่อเขารู้เปล่าเนี่ย
รู้ค่ะก็คุยในทางเฟซอยู่ค่ะ
อยู่อ๋อเจอกันทางในเฟซแต่ไม่ได้เจอหน้ากัน
ค่ะ ค่ะ
พ่อไปอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เหรอแม่ทำอะไรตอนนี้
ตอนนี้แม่ทำก่อสร้างค่ะก่อสร้างวัดก่อสร้างโบสถ์ค่ะ
เป็น
อ่า
รับเหมาหรือว่าไปเป็นลูกน้อง
รับเหมาค่ะ รับเหมา
เป็นรับเหมาเลย
ค่ะ
หมายถึงว่าไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรเพราะแม่เนี่ยเป็นคนแบบเหมามาแล้วก็จ้างลูกน้องจ้างคนมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ พอได้นี่ ฮะ ก็พอมีเงินนี่หรือเปล่าหรือไง ไม่ได้
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะแม่หาคนเดียว
ใช่
หนูก็เลยต้องออกมาทำงาน
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
วันที่เรารู้แล้วว่าเราต้องไม่ได้เรียนต่อไปไงวันนั้น
ก็เสียใจค่ะ
เสียใจไหม ขึ้นม.4 แล้วคนอื่นได้ขึ้นม.4 แต่เราไม่ได้ขึ้นม.4 อ่ะ
ค่ะเสียใจมากเลย
เหรอ
<chuckles>
ถึงขนาดไหน
ก็เศร้าอยู่อะค่ะ
เศร้าอยู่
ค่ะ
เคยมีแฟนไหมเรา
เคยค่ะ
เคยตอนอายุเท่าไหร่
ตอน18ค่ะ
18นะฮะ เคยมีแฟนตอน18เป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา
ค่ะ
แล้วทำไมความรักมันทำไมตอนนี้มันทำไมไม่มีแล้ว
อ่า ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยค่ะ
เหรอเขาเป็นสายเดียวกับเราไหม LGBTQ ไหมหรือว่าเขาเป็นแมนเลย
ไม่ แมนเลย
แมนเลย แล้วเขาอยู่ๆเขามาชอบยังไงทั้งๆที่เราก็มีเข่าบางๆอยู่ฮะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะเขามาชอบเขาเคยไซส์เข่าเราไหมเขาเคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะ แต่หอมจูบๆอะไรเนี่ยมี
ค่ะมี
จูบปากอะไรมีไหมจูบ
มีค่ะ
มีนะเพราะเป็นแฟนกันเขาต้องมีเรื่องอย่างนี้เป็นของธรรมดาเลิกกันไปวันเลิกกันไปเป็นไงตอนนั้น
ร้องไห้ค่ะเสียใจ
ร้องไห้ เขาร้องไห้หรือเธอร้องไห้
<chuckles> หนูร้องไห้ค่ะ
แต่มันดีใจ ใช่ไหม
<chuckles> หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็ต้องดีใจบ้างแหละว่า <laughs> แต่เราเป็นเมียเป็นแฟน
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่เป็นผัว
<chuckles> เป็นเมียค่ะ
เป็นเมียนะโอเคเขาเป็นเมียนะ
<chuckles>
เขาเป็นสาวนะเขาไม่ใช่แมนนะ ต้องบอกให้รู้อย่างนี้ก่อนคือชีวิตของสาวสองหรือกระเทยต่างจังหวัดกระเทยบ้านๆแบบกระเทยไม่เป็นที่สนใจไม่ดังเนี่ยชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงมันค่อนข้างที่จะ ยากแค้นแสนเข็ญเป็นลำบากไหม
ก็ลำบากอยู่ค่ะก็ออกมาหาเงินด้วยตัวเอง
เอาต้องหาเงินด้วยตัวเอง
ค่ะ
ต้องมีเงินเข้าบ้านอะว่างั้นเถอะ
ก็ ค่ะ พอหาเงินไปก็ต้องแบ่งให้แม่ด้วยให้น้องด้วยค่ะ
ทำ เหรอ
ค่ะ
แล้วกับข้าวที่บ้านใครเป็นคนทำ
แม่ค่ะ
แม่แต่เราต้องมีเงินให้เขาเพื่อไปซื้อกับข้าวบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
เหรอแม่เขางานเขาคงมันไม่ทุกวันหรอกมั้ง
ไม่ <chuckles> นานๆทีค่ะ
นานๆได้รับเหมาทีหรอกมั้งใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยแบบว่าทุกวันนี้ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่มีรายได้
ค่ะ
ให้กับครอบครัว
ใช่ค่ะ
เวลาให้ตังค์แม่แม่เป็นไง
แม่ก็ยิ้มค่ะ
แม่ก็ยิ้ม ให้ทีเท่าไหร่
ก็500มั่ง1,000มั่ง
แล้วแต่เราจะมี
ค่ะ
เราอยู่ที่นี่เราได้สักวันเท่าไหร่
วันละ500ค่ะ
วันละ500ได้แน่ๆเลยวันละ500เนี่ยได้แน่ๆ
ค่ะ
อ๋อ อนาคต ทำไงชีวิตของเราอนาคตเคยวาดไว้ไหมว่ากูจะเป็นเทพีราชบุรีหรือว่าเป็นนางงามสาย สายสอง สายสาวสองต่างจังหวัดหรือว่าอยากเป็นดารานักแสดงหรืออะไรเคยวาดไว้บ้างไหม
เคยค่ะหนูก็อยากแบบเป็นแบบพวกดารา
กับเขาบ้าง
กับเขาบ้าง แต่ว่าก็ ไม่มีสิทธิ์อะค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ทำไมอะ
หน้าไม่สวย
หน้าไม่สวย
<chuckles>
แต่บางทีเรามีเงินเดี๋ยวนี้คนมีเงินเขาก็ไปทำหน้าไปทำอะไรนะเธอไม่คิดจะทำบ้างเหรอนมเนมอะไรเคยคิดไหม
คิดค่ะ
เคยคิดเหมือนกันเหรอคิดจะทำนมเหมือนกันนะ <laughs> จะเอาสักกี่ซีซี ฮะ
สาม350พอ
เอาเฮียคิดจริงๆใช่ไหมคิดจริงๆ คือถ้าเกิดสมมุติว่าพูดเล่นมันจะไม่รู้ถึงขนาดหรอกนะอันนี้มันรู้ถึงขนาดเลยแปลว่ามันคิดจริงๆว่ามันอยากจะได้สัก300เท่าไหร่นะ
350พอ <chuckles>
350นะเคยคิดว่าจะลดความอ้วนให้มันเชฟมันลงไปกว่านี้หน่อยไหม
เคยค่ะแต่ว่าลดไม่ได้
เพราะอะไรแดก ใช่ไหม
<chuckles> ใช่กินเยอะค่ะ
กินเยอะแดกเยอะนะ ทุกวันนี้เวลามาทำงานมาอะไรมาด้วยอะไร
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาเลย
ค่ะ
สาวสองต่างจังหวัด มันไม่มีโลกของความสวยงามไม่ใช่นั่งรถ มีคนมาส่งมีอะไร ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านถึงที่เนี่ยใช้เวลา
ใช้เวลา20 นาทีค่ะ
20 นาทีจะต้องต้าลมขากลับก็อีก20 นาทีถูกไหม
ค่ะ
จะต้องต้าลมต้าแดดต้าอะไร คงสวยไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้นะก็เราก็ต้องทำงานนะ
ใช่ค่ะ
เคยลำบากถึงขนาดไหนตอนที่ช่วงยังไม่ได้ทำงาน
ลำบากมากเลยค่ะ
ถึงขนาดไหนมีจะกินหรือว่าวันนี้หิวแต่ไม่มีอะไรแดกเลยวันนี้
ใช่ค่ะบางทีแบบหิวมากๆแต่ว่าไม่มีตังค์กิน
ไม่มีตังค์ซื้อ
ค่ะ
ตอนที่เรายังไม่ได้ทำงานนะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอเราทำงานเราก็พอมี
พอมีค่ะ
แวะเซเว่นแวะตลาดนัดเรามีเงินซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็อิ่มอะแต่วันที่เราหิวจัดๆเลยเนี่ยเคยไหมที่บ้านเราทั้งแม่ทั้งเราทั้งน้องทั้งพี่
ใช่ค่ะ
ไม่มีแดกเลยไม่มีข้าวกินเลยวันนั้นทั้งวันเลยมีไหม
มีค่ะ
มีด้วย
ค่ะ
แล้วทำไงกันวะ
<chuckles>
แดกหัวกันเองฮะ ตัดนิ้วให้พี่สาวแดกหรือพี่ชาย
โทรหนูโทรไปขอตังค์พ่อค่ะ
อ๋อมันยังมีก๊อกสอง มันยังมีก๊อกสองโทรไปหาพ่อโทรไปหาอะไรได้
ค่ะ
พ่อครับลูกอะนะ
ค่ะ
ไอ้เงินที่ให้มาคงไม่ได้ให้แม่แกหรอกมั้งคงจะให้แก3 คนละมั้ง
ค่ะ
มันยังไงก็เป็นลูกอะใช่ไหมพ่อยังช่วยได้
ค่ะยังช่วยได้อยู่
ยังช่วยได้ยังไม่ได้ทิ้งพ่อยังไม่ได้ทิ้งก็ถือว่าโอเค แม่มีไงเงินมันฉันไม่เอาไม่อยากได้เงินมันไม่ต้องไปเอามีไหมมีพูดไหม
มีค่ะเขาก็พูดแบบว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย
เหรอ
ค่ะ
แล้วพ่อใหม่เราช่วยอะไรบ้างไหม
ช่วยค่ะ
พ่อใหม่ดีไหม
ดีค่ะ
ดีเพราะว่าเขาไม่รังเกียจ3 คนเลย
ใช่ค่ะ
ลูกเลี้ยงเขาเคยพาเราไปห้องน้ำแล้วก็ตบกระทืบมีไหม
<chuckles> ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ ถ้ากระทืบเราสู้ไหมสมมุติ
<chuckles> สู้ค่ะ
สู้นะเพราะเราไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนี่เขาเป็นสายแบบไม่กลัวนะลุงลงถามว่าไปต่อยมวยไหมเนี่ยเขามีครัวลุงลงไฟเนี่ยไปต่อยไหมนี่ไม่คิดเลยเอาค่ะ เอามึงยังไม่รู้เลยว่าชนะได้เท่าไหร่เอาค่ะคือมันไม่กลัวเลยอ่ะมันไม่สนใจมันทำไมถึง เราไม่เคยต่อยมวยแล้วอยู่กล้าไปต่อยโดยที่ไม่คิดหาอะไรเลยตอบเอาอย่างเดียวเลยเพราะอะไร
อยากลองค่ะ
อยากลอง
ใช่
ชีวิตคนเรามันต้องมีอะไรใช่ไหมมันต้องมีอะไรที่แบบว่าไม่เคยก็ต้องขอให้เคยหน่อยใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะหนูว่ามันท้าทายดีอะ
มันท้าทายดีแล้วมันต่อยมันมากไอ้มันต่อยมันมากแล้ววันนั้นชนะหรือแพ้
ชนะค่ะ
ชนะได้เท่าไหร่
ได้5,000ค่ะ
5,000แล้วมันได้คู่ดูเดือดอีกอะ
อ่า
ได้อีก1,000ใช่ไหม
ค่ะ
ได้อีก1,000ด้วยเป็นวันนั้นเป็นรวมเป็น
6,000ค่ะ
6,000เห็นไหมแม่กินข้าวสบายเลยกับข้าวเยอะไหมวันนั้นอะ
<chuckles> เยอะ
กับข้าวเยอะเลย คือไอซ์เนี่ยที่สัมภาษณ์ไอซ์อ่ะก็เพราะว่าไอซ์อ่ะเป็นเด็กที่ไม่มีใครสนใจ เป็นสาวสองกระเทยต่างจังหวัดที่ไม่มีใครสนใจ แล้วสัมภาษณ์ไปจะมีคนดูหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ แต่กูไม่สนใจกูอยากให้คนเห็นว่ากระเทยต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีอะไรดีของมันชีวิตมันก็เหมือนกับไอ้กระเทยอินฟูหรือLGBTQ ดังๆหรือไอ้พวกดาราทั้งหลายชีวิตมนุษย์มันก็เท่ากันหนึ่งชีวิตอ่ะมันก็เหมือนกันน่ะ แต่ความสนใจอีนี่อาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่แต่คนที่ดังๆอาจจะมีคนสนใจอันนั้นก็เป็นเรื่องราวนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนดูแค่2คนหรือ5คนหรือ10คนลุงก็ไม่สนใจแต่อยากจะเอาชีวิตของ เด็กสาวผู้นี้มาเผยแผ่นะฮะเราไปดูซิว่าวันที่เขาต่อยมวยอ่ะมันสู้ยังไงมันสู้แบบไหนมันจึงชนะทั้งที่ตัวเล็กกว่าถูกไหมมึงหนักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ หนัก82ค่ะ
และอีนั่นน่ะ
90ค่ะ
อีนั่น90อีนี่82ต่างกัน8โลเป็นมวยมันไม่ชกกันนะมันชกกันไม่ได้นะแต่เราจะไปดูความมันที่ ไอซ์กับใครนะ
คิตตี้มารุอ้วยค่ะ
คิตตี้มารุอ้วยต่อยกันว่ามันมันขนาดไหน
ฝากบอกนะครับ ใหญ่กับใหญ่ยิงใหญ่ยิงลงครับ และสวนกันเลยเนื่องจากพื้นลื่นครับ น้ำมันเตะเข้ามา น้ำมัน
เห็นไหมครับ คือเลือดนักสู้นะฮะเจ็บไหมวันนั้นอะ
เจ็บค่ะ
เจ็บคือขนาดไหน
<laughs> ทำงานไม่ได้เลยค่ะ
ทำงานไม่ได้คืออะไรวะทำงานไม่ได้กูก็เห็นมึงมาทำงาน
อ่า นั่งไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้เพราะอะไร
ปวดหลังมาก
มันปวดไงคนไม่เคยออกกำลังกายแล้วอยู่ๆไปแบบว่าอย่างนั้นใช่ไหมมันปวดนู่นปวดนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่เป็นไรอะนะ 6,000 นะมึงได้ไป 6,000 นะ วันนั้นแม่อิ่มเลยข้าวเข้าเต็มโต๊ะเลยใช่ไหม <laughs> นี่คือชีวิตของกระเทยต่างจังหวัดกระเทยที่ไม่มีใครสนใจกระเทยที่ไม่ได้เป็นอินฟูไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นที่โด่งดังไม่ได้เป็นที่รู้จักของชาวบ้านชาวเมืองแต่ลุงรงอยากนำเสนอนะฮะก็ชีวิตของน้องไอซ์นะฮะกะจะทำน้ำพริกไปเรื่อยๆจนเมื่อไหร่
ก็จนกว่าจะ หนูว่าตลอดเลยก็ได้นะคะ
ถ้าเขาทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเปิดโรงงานใหญ่เนี่ยโรงงานใหญ่ปั๊บมึงก็เป็นแผนกหัวหน้าแล้วเข้าใจไหมชี้และว่าให้เด็กๆทำนู่นทำนี่เข้าใจว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยๆพอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวกูสร้างโรงงานตรงนี้มึงก็
ค่ะ
ชี้นิ้วอย่างเดียวเลยตอแหลเลยเข้าใจไหมเงินเดือนก็ขึ้นอีกจากวันละ500มึงก็เป็นวันละ520โอเคไหม โอเคดีใจด้วยดีใจด้วย และนี่คือชีวิตของน้องไอซ์ที่นำเสนอให้ในช่อง Rongalone ของลุงลงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับกดอะไร Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรมีอะไรกดไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับเราจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอให้ท่านได้ดูอีกครับขอบคุณครับ